ออกมาแล้วกินมื้อแรกเลย โอ้ย มื้อแรกมื้อแรกปลานิลตัวใหญ่ตัวเป็นโลโลกว่าอันนี้ปลานิลราดพริกนะคะ ปลานิลราดพริกแล้วก็มีนี่เลยไข่ต้มไข่ต้ม <laughs> โต๊ะมันใหญ่ไม่พอไข่ต้มแล้วก็มีนี่เลยปลานิลเผาเกลืออันนี้ตัวโลนึงสองตัวโลโลสองขีด โลสอง
นี่บอกพี่ลงต้มน้ำรอเลยมีสามตัวแล้วเดินอยู่นะ
ไม่ใช่ไก่ตะวอน มาแล้วมาแล้วโอ้ย เพิ่งมา กินข้าวด้วยกันกินข้าวด้วยกัน เดินไปเอาของมา ปลานิลเผาเกลือสวัสดีจ้าปลานิลเผาเกลือ อะไรของมันวะ อ่าปลานิลเผาเกลือปลานิลเผาเกลือ ปลาราดพริกมาแล้วของเด็ดวันนี้เลย อืม ของเด็ดวันนี้ของเด็ดวันนี้ แน่นอนดูดิ ดูปลาดิ ปลาแค่ปลาอย่างเดียวอ่ะโอ้ยโลสองอ่ะอันเนี้ยไอ้สองโลหนึ่งอ่ะตัวแบบใหญ่มากเลยไอ้คางดำเปล่าเลยไม่ใช่ดิคางมันสีแดงโลสองเป็นเนื้อแซ่บและอร่อยเลย แล้วก็นี่ จานมันใหญ่เอาไม่พอดูดิดูดิ ปลานิลเออปลานิลเหมือนกันอันนี้ตัวเป็นโลเหมือนกันจะกินข้าวแล้วไอ้เอาข้าวมาก่อนดิไอ้ จะกินข้าวแล้วเพิ่งกินข้าวแบบเพิ่งกินข้าวเช้าเลยสวัสดีค่ะเพิ่งกินข้าวเช้าของวันนี้เลยนะเนี่ยตอนนี้กี่โมงบ่ายสามครึ่งเพิ่งจะได้กินข้าวเช้าเลยสวัสดีสวัสดีสวัสดี นี่ปานินปานิน มากินข้าวด้วยกันกินข้าวด้วยกัน สวัสดีจ้าดิโชว์โชว์ปลานินไว้ก่อนเลยแต่แรกกะจะกินปลากระป๋องก็ไข่ต้มและพอดีพวกกระปลามาให้พอดีไม่ต้องกินแล้วปลากระป๋องอะ <laughs> ไอ้ได้กินปลานินเผาเผาเกลือกับได้กินปลานินราดพริก ไอ้กดข้าวมาดิ จะกินข้าวแล้ว นี่น้ำจิ้มหน้าตาแบบสวยสดงดงามมากน่าอร่อยน้ำจิ้มน่าอร่อยสวยสดงดงามนี่เลยให้ลูกชายคดข้าวมาให้แล้ว อืมไข่ต้มมาจะกินก็ไปคดข้าวมากินกันเลย เอ้าแกงปลาแกงปลาแกงปลาหมอได้ปลาหมอมาห้าตัวด้วยกินแกงปลาหมอ เรียกไอ้หนมากินข้าวด้วยน่ะ มาตักมากินกันเลย กินกันเลยกินกันเลย ไข่ต้มไข่ต้มขาดไม่ได้เลยไข่ต้มมีน้ำจิ้มแซ่บๆอย่างนี้ด้วยต้องกินไข่ต้ม อืมแกงปลาหมอ ไอ้ฝนมากินข้าวไอ้ฝนลูกชาลูกสาวก็ชอบกินปลาเหมือนกัน คือบ้านนี้ทุกคนก็ชอบกินปลานี่แหละอันนี้ปลาราดพริกกับปลาเผาเกลือตัวยังใหญ่เลย อืม ที่บ้านเป็นคนที่แบบชอบกินปลากันมากเลยนี่ใครใครแต่ก็ขาดไม่ได้ก็คือไข่ต้ม ไข่ต้มขาดไม่ได้อี อร่อยอร่อย โยนเข้าป่าต้นไม้เป็นปุ๋ย สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ทุกคนเลยโหเข้าแบบรับชมแบบไวมากเลยน่ารักจริงๆมาแล้วมาแล้วสวัสดีพี่ทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีทุกๆคนเลยค่ะ อืมกินข้าวกินข้าวกินข้าว ปลาราดพริกกับปลานิลเผาเกลืออร่อยอร่อย นี่เลยปลาหมอโต๊ะวางไม่พอดูดิปลาหมอปลาหมอปลาหมอแกงปลาหมอนี่เลยกับผักชูรสกินผักชูรสแล้วก็มียอดตำลึงกับมียอดตำลึงกับยอดผักบุ้งเก็บมาเองจากในไร่ น่ากินอร่อยอร่อย โต๊ะ ตั้งกินโต๊ะหินอ่อนหน้าบ้านโห แบบคือปลามันตัวใหญ่มากมันมันมันไม่พอที่จะวางเลยอะแบบโหสุดยอดจริงๆมากินด้วยกันกินอะไรก่อนดีอะหืม กินปลาราดพริกก่อนเลยดีกว่านี่ลองจิ้มเข้าไป ปลาราดพริกกันไปก่อนเลย หืมดูเนื้อปลาดิ นี่แล้วก็มีไข่ต้ม กินปลาราดพริกแล้วก็ไข่ต้มกินไข่ต้มกัน นี่เลยจัดเนื้อปลาก่อนเลยค่ะ นี่นี่ กินไข่ต้มกับเนื้อปลา อือหือ โอ้ยเนี่ยผักชูรส หนูจัดไม้แบบยอดอ่อนๆเลยนะยอดอ่อนๆปลูกเองในไร่ อืมจ้า เพิ่งได้กินเลยเนี่ยหนูเพิ่งได้กินมื้อเช้าของหนูเลยเนี่ยเฮ้ย อันนี้ยอดผักบุ้ง อันนี้ก็ขึ้นเองในไร่เหมือนกัน นี่เลย ยอดตำลึงกับยอดผักบุ้ง เป็นคนที่แบบว่า ชอบกินชอบกินอันนี้มากเลย ชอบกินผัก อืมน้ำจิ้ม เผ็ดหน้าดูอะดูน้ำจิ้มเลย โรยเข้าไปอืม กินแบบนี้กันไปเลยแบบเต็มเต็มจัดเต็มแบบจุกๆไข่ต้มกับผัก อืม อร่อยกล้องมองไม่เห็นทุกมุม อร่อยมากนี่ พิเศษจานของหนูต้องโบะน้ำแข็งด้วยผักจะได้กรอบๆเฮ้ย อร่อย อันนี้นั่งกินอยู่หลังบ้านตัวเอง แซ่บ เพิ่งกินข้าวเลยหนูอะ อืม ยอดเยี่ยม หวานไม่จังเลย อร่อยอร่อย อืม ได้ลองชิมแล้วโอเคมาก ปลาราดพริก นี่เรามาต่อแบบจานใหญ่เลยปลานิลเผาเกลือ ไอ้จะกินไอ้ก็ตักเลยเนี่ยปลานิลอ่ะ อืมสุดยอดมาก น้ำจิ้มเขาก็อร่อย แล้วแบบไปตบท้ายด้วยเมนูแกงปลา แกงปลาหมอ กินแกงปลาหมอแกงปลาหมอ จัดนี่ไปเลยนี่ตัวใหญ่ๆส่วนท่อนใหญ่ๆก่อนเลยนะครับ นี่โอ้โหเนื้อมันอะ เนี่ยอันนี้เผาเกลือนะต้องใช้จานใหญ่ต้องใช้แบบ เตาใหญ่อะเผาเลยอะ เนี่ยเนี่ย ต้องใช้จานใหญ่เผาอืม บวกกับน้ำจิ้ม ดูดิ สุดยอดกินข้าวก่อนกินข้าวก่อนเพิ่งจะกินข้าวเช้าอุ๊ย
แก้วกินเปล่า
อืม อื้อหือควันขโมงเลยวะ ย่างมันหมูไว้ควันขโมงเลย อืม โอเค มากินห่อผักกาดแบบนี้กันบ้างดีกว่าเนี่ย อืม เนื้อหวานมากเลยอ่ะไม่หวานได้ไง ตัวใหญ่มากเพิ่งมาจากสระเลยอืม แซ่บ รากผักชี กินเลยเนี่ย อืมปลาราดพริก ต้นหอม อร่อยที่สุด อร่อยมากโหผู้ชมแบบเข้าไวมากเลยเออหนูพอดีหนูเพิ่งจะได้กิน นี่เลย วันนี้เผาเกลือตัวใหญ่มากตัวสองโลอ่ะสองโลขีดช่างมาแล้ว โอ้ยน้ำจิ้มแบบแรมๆกินกับไข่ต้มหน่อยนึง อืม วันนี้มันมีขนมจีนไม่มีเส้นหมี่ ไม่ได้ไป อืมลืม อืมเข้ามาชมแล้ว ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะอืม อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ อ้าวใครจะกินข้าวก็กินกันเลย ไอ้ไอ้เรียกไอ้ฝนมากินข้าวอ่ะ อืม อืม <laughs> เขากินกันแบบหลบมุม ไอเราออกกล้องอย่างเดียว เอ้เรามาเปิดโชว์บูธด้วยแกงปลาหมอ อ่า นี่เหลือกับข้าวนิดเดียวแล้วอันนั้นไว้เผื่อแบบพวกเด็กๆเขากินบ้างอืมเลยเปิดบูธเลยเรา อืมสวัสดีจ้า โชว์มันจะกินอะไรเปล่า
อาบน้ำ
ใช่หากินเก่งมาก อืม เมนูก็เป็นคนที่แบบว่าชอบกินปลาอันนี้พอดีเขาเอามาให้ เขามาให้ก็เลยจัดเลยครับตัวใหญ่มากจะได้แบบได้กินทุกปีเลย นี่ อืม อร่อยอ่ะ แป๊บแป๊บ มื้อเช้าเลยบ่ายสามสี่สิบสี่ ผู้ชมเยอะมากน่ารักจริงๆเลย กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะจะได้แบบว่าดูกันได้ทุกๆวัน
อิ่มแล้วนะ
ไลฟ์ทุกวันเลย อืม เนื้อปลาหวานมากเลยอ่ะ เพราะว่าตัวมันใหญ่มาก ดูดิ เนื้อขาวโบ๊ะ เฮ้ยแสบแสบ อืม แทบอิ่มแล้ว อืม ปลาตัวใหญ่มาก กินห้าคนก็ไม่หมดอ่ะ อือหือ อันนี้เหลือ เนื้อโบไปที่เมนูแกงปลา อืม กินข้าวแล้วกันมาไลฟ์แบบวันนี้มาไลฟ์สักสี่โมงเลย เพิ่งจะกินข้าว โหเนื้อปลาหวานมากอร่อยมากเลยอ่ะตัวมันใหญ่อ่ะดูดิ อืม สุดยอดเลย ปลานิลนะเนี่ย เนื้อขาวโบ๊ะเลยปลานิล อืม ทีเด็ดเลยก็คือต้องน้ำจิ้มอร่อยปลาตัวใหญ่ก็อร่อยอยู่แล้วแต่น้ำจิ้มอร่อยเนี่ยแบบสุดยอดมากเลยอ่ะ <laughs> ค่ะ ไม่ขึ้นหรอกน้ำหนักไม่ขึ้นหรอกหนูเพิ่งจะกินข้าวเลยวันเนี้ย เพิ่งจะกินมื้อแรกเลยแล้วก็เป็นมื้อเดียวด้วยเหอะมันจะน้ำหนักขึ้นได้อย่างไร อืม กินข้าววันละมื้อสองมื้อเองไม่ขึ้นหรอก ที่กับข้าวเยอะอะเพราะว่าสมาชิกที่บ้านเยอะ <laughs> อร่อยมาก หนูก็กินแต่ผักอะไรกินผักเก่ง
ถูก็กินอ่ะถู
อืม อือหือสุดยอดสุดยอด เดี๋ยวลองกินปลาลูกชายก่อนลูกชายแกงปลาหมอให้กิน ปลาหมอตัวใหญ่ปลาหมอมีอยู่มีอยู่ห้าตัวนี่ กินปลาหมอกินแกงปลาหมอเลยตบท้าย เป็นคนที่ชอบชอบกินปลามาก กินได้ทุกปลา อร่อยอร่อย อืม ทีเด็ดของปลาเผาก็คือน้ำจิ้มต้องอร่อย เผ็ดแซ่บ สุดยอด แต่อันนี้น้ำจิ้มตำกันเองก็เลยอร่อย อาจจะไม่อร่อยในในแบบของใครหลายๆคนแต่อร่อยที่สุดของฉันอะเพราะว่าฉันชอบกินรสนี้เราสามารถเลือกรสชาติกินเองได้อะไรอย่างนี้ไง เราก็เลยจะแบบเน้นทำเอง แต่ถ้าไปร้านค้าเราก็ ร้านไหนอร่อย เราก็จะกินร้านนั้นแหละ ตาถึงอะอย่างอย่างเมนูเมื่อคืนนะโหอร่อยมากเลยยอมรับ กินอิ่มมายันวันนี้ตอนนี้เลยอะ ลูกชายคนเล็กค่ะ อืม อร่อยมากเลย ผู้ชมแบบเยอะมาก อร่อยอร่อยแซ่บจริงๆแซ่บอีหลีดูดิอันนี้แกงปลาหมอนะปลาหมอตัวใหญ่นะเท่าสามนิ้วมืออ่ะ อืม นี่ผักชูรส <laughs> ตรงนี้ผักชูรสเฮ้ย เนื้อหวานหวานเลย รสหวานมีจัง บางคนก็เรียกผักคะน้าเม็กซิโกอ่ะ ค่ะ ลูกชายแกงปลาให้แม่ลูกชายทำกับข้าวเก่งมาก อืม ตอนแรกกะจะยังไม่แกงนะแต่ลูกชายอยากกินแกงปลาก็เลยแกงปลาหมอไปด้วยเลยมีหัวห้าตัว <laughs> ตัวใหญ่ด้วย อืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะคะ กินได้หน่อยเดียวก็จะอิ่มแล้วนี่ เลย อืม แกงปลาหมออร่อยอ่ะ อืม อร่อยของแท้ เนื้อหวาน เพิ่งมาจากสระ แซ่บ สวัสดีค่ะ ใครอยากทำความรู้จักฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะเอออันนี้มาไลฟ์แบบกินเปิดตัวตนเลย อันนี้เราของจริง แล้วแบบไม่ต้องไปคุยกันนะแบบว่าในในที่แบบว่าไม่ต้องเข้าไปเม้นต์นั่นกันในในเวลาที่หนูโพสใช่ไหมอันนี้เรามาเปิดแบบคุยกันนะณตรงนี้ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย ใครใครอยากคุยอะพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะเดี๋ยวหนูตอบให้เลยหนูกินข้าวหนูก็ตอบได้ คุยเล่นกัน แกงปลาหมอใช้พริกแกงแบบเผ็ดอ่ะ สุดยอดอืม อืม แกงปลาหมอแกงปลาหมอ ได้ปลาหมอมาห้าตัวด้วย อาหาร อร่อยของแท้ นี่เลยปลานิลเผาเกลือตัวต้องสองโลขีดแน่ สุดยอดมากตัวใหญ่มาก อืมอร่อยอ่ะ อืม กินกับข้าวเมื่อคืนนะแบบ อิ่มยันตอนนี้เลยอ่ะ เพิ่งจะไปหิวตอนสี่โมงอ่ะ สวัสดีค่ะหืมเข้ารัวๆเลย ฝากกดติดตามมาด้วยนะคะ แซ่บแซ่บ อืม โอ้น้ำ <laughs> โอ้สุดยอดสุดยอดโอ้ย แซ่บนัวแซ่บนัว อืม สวัสดีค่ะ อืมแตงกวา <laughs> อืม ฟินเวอร์ <laughs> อร่อยมากอ่ะ ทักทายได้คุยได้นะ คุยใต้คอมเมนต์เลยขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่กดติดตามด้วยนะคะ ฝากกดติดตามไว้รับชมกันได้นะคะใครอยากแบบรับชมไปเรื่อยๆก็ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะคะฝากฝากด้วยนะคะ อืม เป็นไงได้รู้จักแบบได้เห็นหน้าแบบตัวจริงๆตัวจริงๆเลยอะโดยที่แบบไม่ต้องดูแค่เฉพาะตอนที่หนูไอตอนที่หนูแบบลงไปในโปรไฟล์ใช่ไหม อันนี้ลงไลฟ์เหมือนแบบให้เห็นแบบตัวตนที่แท้จริงเลย <laughs> แบบแบบ อืมแบตเหลือยี่สิบห้าด้วย <laughs> กลางเยอะ <laughs> อืม ลีโอมันนอนอยู่ใต้นี้ <laughs> แบ่งลีโอกิน <laughs> อืม อร่อย อืม ได้ก้าง ปลาหมอถือว่าตัวใหญ่นะ อืมเนื้อหวานมากเลยปลาทับทิมปลานิลอ่ะ เนหนูยัดปากมันด้วยตะไคร้แล้วก็ใส่อันนี้ด้วย มีทั้งตะไคร้มีทั้ง ใบเตยเลยไหม้ไปหมดแล้วมั้งเนี่ย อืม อ่านไม่เห็นพี่พิมพ์อะไรไม่รู้ เนี่ย อืม จะเริ่มอิ่มแล้วเริ่มอิ่มเลยกินได้แบบแค่นี้ก็อิ่มแล้วกินข้าวไม่หมดจานแต่เมื่อคืนกินหมดจานเลย สังเกตได้เลยถ้ามื้อไหนอร่อยคือกินหมดจานมื้อนี้ก็อร่อยนะแต่ว่า มันอิ่มอิ่มง่ายเหลือเกิน <laughs> อืม แซ่บมาก อิ่มแล้ว อย่าลืมกดติดตามเขาไปด้วยนะ ตรงนี้แม่งแดดแดดแบบส่องมองก็เห็นใครเม้นอะไรมาบ้างก็ไม่รู้มองมันก็เห็นเลย <laughs> ทักส่วนตัวได้พี่ ถ้าอิ่มแดดเริ่มแดดเริ่มไล่แล้วเดี๋ยวจะย้ายเข้าไปในบ้านแล้ว <laughs> บ๊ายบายเข้าไปแล้วนะ อืม อิ่มพอดีกำลังอิ่มเลยแดดเริ่มไล่แล้วเนี่ย เขาก็อิ่มแล้วด้วย โอ้ผู้ชมแบบรัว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 เลย ไว้เดี๋ยวแบบเจอกันใหม่แบบเดี๋ยวถ้าปีหน้าแล้วจัดเต็มยิ่งกว่านี้อีกแบบมีเวลาได้แน่นอน ไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับอิ่มแล้วอิ่มมากกินได้นิดเดียวเองอ่ะ เอออิ่มอิ่มอิ่ม ตอนนี้บ่ายสี่โมงแดดกำลังไล่เลยบ๊ายบายแบตเขาจะหมดด้วย <laughs> ขอบคุณครับไปแล้วนะครับขอบคุณผู้รับชมทุกๆท่านเลยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย